อันนี้เป็นวันครบรอบนะคะ วันแต่งงานของเจกับคุณหมอ วิวจากตรงนี้นะ เราจะเห็นคนตกปลากันนะคะ เป็นแม่นั่งรอเนี่ย <laughs> ไม่ได้กิน <laughs> อากินได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดตกปลายามเย็น ชาร้อนมากนะ แล้วก็ไม่มีที่จับนะคะทุกคน โอเค โอเค กินกินกิน อร่อย สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka J ค่ะ channel ที่จะพาทุกคนไปรู้จักและหลงรักตุรกี วันนี้นะคะเจก็ออกมาทานอาหารนอกบ้านนะคะ ตอนนี้อยู่ริมทะเลดำนะคะ พร้อมเมฆฝนและแสงแดด <laughs> ก็ออกมาพร้อมแม่กับคุณหมอนะคะพอดีเมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบนะคะ วันแต่งงานของเจกับคุณหมอ คุณหมอทำงานนะเมื่อวานนี้ วันนี้ก็เราก็เลยออกมาหาร้านอาหารฉลองกินกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันว่าเราจะไปกินอะไรนะ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ถ่ายมาให้ชมบรรยากาศแล้วกันเนาะ นี้เราจะเข้าร้านนี้นะคะ เป็นร้านประจำเพื่อนมานัดกันทีไรก็เข้าร้านนี้ เรามากินเองก็เข้าร้านนี้นะคะ ร้านติดทะเลเลย นี่นะคะก็จะเป็นเมนูใครอยากรู้เมนูก่อนนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ code นี้ได้เลย นี่นะคะร้านอาหารส่วนใหญ่ในตุรกีเนี่ยพอเราเข้าร้านไปถึงสั่งอาหารเสร็จนะคะ เขาก็จะมีขนมปังมาให้รองท้องก่อนนะ บางร้านเนี่ยก็จะมีสลัดอะไรมาให้จิ้มกับขนมปังด้วยนะคะ ร้านนี้มีขนมปังมาอย่างเดียว ร้านนี้นะคะเขาก็จะมีโซนที่ไม่มีบุหรี่กับโซนที่มีบุหรี่นะ ด้านนี้ก็มีบุหรี่อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้เขาเปิดด้านบนหน้าต่างให้นะคะ ด้านบนจะเห็นทะเลสวยนะทุกคน ถ้าเกิดใครมาใครมาที่นี่ก็ขึ้นมานั่งด้านบนได้นะ นี่เราขอให้เขาเปิดหน้าต่างให้นะ เพราะว่าเราไม่เราไม่ชอบกลิ่นบุหรี่เท่าไหร่โอเค ก็จะหนาวเพิ่มขึ้นนิดนึง
İstiyoruz.
ค่ะ хорошо чистый воздух уже.
ถ้ามาร้านแถวแถวชายทะเลนะ แถวคาราเดนิสนะคะ ทะเลดำเนี่ย ก็มาสักประมาณบ่ายสามก็ได้ บ่ายสี่ก็ได้นะคะ มันจะเป็นช่วงแบบว่าแดดร่มลมตกเนาะ ช่วงหน้าหนาวนะ อันนี้วงเล็บหน้าหนาว แต่ว่าถ้าเกิดมาหน้าร้อนเนี่ยก็ไปนู่นเลย ทุ่มสองทุ่มไปเลยละกัน ไม่งั้นแดดมันจะส่องหน้ามากๆเลยนะคะ มันจะแดดแรงมาก วิวจากตรงนี้นะ เราจะเห็นคนตกปลากันนะคะ เป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็นสะพานเล็กๆตกปลาเดี๋ยว คนนั่งตกปลาที่นี่คือนั่งได้ทั้งวันนะ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เขาก็มาเอาสังคมด้วยมาคุยกับเพื่อนมาอะไร ใช้เวลากับทะเล น้ำส้มคั้นตุรกี นี่ก็คืออาหารที่เราสั่งมานะคะ ของเจเป็น tenderloin นะ ราดซอสเห็ดคราวที่แล้วกินแล้วอร่อยมาก ใช่ แล้วก็มี purée นะคะ แล้วก็มีเป็นอ่าริซอตโต้สไตล์ตุรกีเนาะ แล้วก็เป็นสลัดกุ้ง no share no share หิว we are hungry
She not share.
อันนี้เป็นสลัดไก่ย่างอ้าวนี่เป็นซีซ่าสลัดนะคะ แล้วก็วันนี้แม่แหวกแนวไปเลย คอฟเท เป็นเนื้อบดย่าง แล้วก็เสิร์ฟพร้อมอ่ามันฝรั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นข้าวผัดของตุรกี ไม่ให้กิน แม่นั่งรอเนี่ย ไม่ให้กิน <laughs> อ่ะกินได้ค่ะ
Yani
หืม <laughs> หมอบอกกินน้ำไปแล้วนะคะ หิวมาก ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดตกปลายามเย็น จะมีคุณลุงคุณพี่คุณน้าคุณอานะคะ มาตกปลากันอ๋อทะเลยามเย็นสวย และแม่เข้าไปดูแล้วด้วย <laughs> ร้อนมากชีตับนี่เป็นร้านขนมหวานนะคะ ของตุรกีทำ
Hı hı.
นี่นะคะ เป็นขนมของตุรกี เป็นเส้นๆแป้ง นะ
Kaşar da mı koyuyorsun?
แล้วก็ข้างในจะเป็นชีส แล้วก็ราดด้วยน้ำเชื่อมนะคะ ชา
เขาต้องกินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จับปากมัน
แต่มันร้อนอ่ะแต่มันร้อนอ่ะ
กินร้อนๆชาก็ต้องกินร้อนๆสิ
Too hot.
ชาร้อนมากนะ แล้วก็ไม่มีที่จับนะคะทุกคน
อ๋อ
อ่า ไม่อันนี้เหมือนเขาไม่กินใบ ใบชาที่มันลอยไม่ใช่คืออะไร
โอเค I know นะ I know นะ
นี่อันนี้ขนมหวานแล้วก็มาแล้วนะคะ แล้วก็กินกับชา ชาตุรกีจะออกขมนะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ กินกับขนมหวานมันจะเข้ากัน มาก
You drink tea like uh Chi Chinese อ่า Chinese
Chinese when hot, when when it's hot, too much.
You not uh
นี่นะคะก็เอา
ตุรกีตุรกี girl I see ตุรกี girl
น้ำ ชา เจเอาแบบว่าน้ำ ชาแบบ
the is so power
ขาวๆเนาะเขาเรียกว่าอะไรเบยาสทีป่ะคะ
every everywhere
ชาที่แบบว่าน้ำเยอะๆแต่ว่าน้ำชาน้อยๆอะไรอย่างงี้นะ
the ตุรกี girl is
คะเพราะว่าไม่อยากกินคาเฟอีนเยอะ
more more power
นี่
Wow
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเอ่อร้านไหนเสิร์ฟชาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ร้อนจัดนะเราสามารถขอเปลี่ยนน้ำชาได้เลยนะคะคนตุรกีจะไม่ชอบกินน้ำชาที่แบบอุ่นๆหรือเย็นนะต้องร้อนจัดเท่านั้น
No I I
อันนี้เขาทำใหม่ๆเลยนะคะทุกคนเป็นขนมคล้ายๆโรตีบ้านเรานะข้างในก็จะเป็นแบบพิสตาชิโอ <laughs> คุณหมอ test ให้
โรตี
พุสนะ
How how you taste good taste good taste
เงียบเงียบเงียบชิมเอา
You quiet
ก็จะหวานหวานนี่แหละแล้วก็เป็นพ่อเจชอบกินแบบนี้นะมันไม่หวานมาก
maybe เออ ดูหน้า ดูหน้า
คุณหมอบอกว่าในชอบมากกว่าชอบคนนี้มากกว่า
หน้าเขาทำอย่างเงี้ย
<laughs> เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
โอเคโอเคกินกินกินอ้าวจะให้เมียเมียภรรยาก็ไม่ยอมทาน
อร่อย พูดนะไอ้อันเนี้ยอันเนี้ยเจอะไม่ชอบกิน มันหวานมากแต่อันเนี้ยมันมีความแบบใส่ครีมแล้วก็ใส่พิสตาชิโอด้วยแล้วมันก็แบบว่าข้างนอกคล้ายๆแป้งแป้งโรตีอะแต่ว่าอันเนี้ยมันนัวกว่ามันมันไม่หวานแหลมมันหวานแบบนัวๆนมๆนิดนึงนะคะอืมอืมอร่อยคนไทยน่าชอบนี้มากกว่านะลองชิมดูเอ่อคันมาสไลซ์ซาบูคัตแมทนะคะใครมาชิมก็ลองหาคำว่าคัตแมทคนไทยน่าชอบมากกว่าอย่าไปกินอะไรเส้นๆแบบเนี้ย <laughs> โอเคอืมก็แบบนี้เพชรยาเพชรเพชรแต่
Yürüyüş yapacağım.